สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน เราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สิบกว่าวันแน่ ตอนนี้หนุ่ยก็มาที่จตุจักรนะครับ โซนแรกที่มาก็เจอน้องเต่าเลย วันนี้ก็จะเป็น vlog สบายๆแล้วกันนะครับทุกคน เพราะแบบ ช่วงนี้ก็ทำงานด้วย มันก็เลยจะยุ่งๆหน่อย นี่นะครับ เด็กๆเต็มเลย สุขต้าเยอะมากทุกคน นี่ตรงนี้ก็มีสุขต้านะ แล้วก็มีพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เยอะมากเลยแถวนี้ เป็นโซนใหม่นะครับ ที่เขาได้ปรับปรุงแล้วก็ได้ทุบตรงส่วนทางเดินที่เข้ามาข้างในนะครับ ออกไปแล้วก็เปิดส่วนนี้ขึ้นมา น่ารักไหม นี่น่ารักไหมทุกคนมีน้องเต่าญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นเผือกหรือเปล่า เขาเรียกว่าเผือกไหม หรือว่า แต่น้องสีสวยมากเลยทุกคน สีเขียวๆเหลืองๆ น่ารักมาก นี่ก็เป็นหนอนนกนะครับ ที่เอาไว้ให้สัตว์เลื้อยคลานกินนะ หรือแมงมุมก็กินได้นะทุกคน เต่าญี่ปุ่นก็กินได้นะ แต่ว่าอย่าให้กินเยอะไขมันมันเยอะ นี่น้องงูนะครับ งูคอนสเน็กนะทุกคนตรงนี้ ราคาน่าสนใจ สีสวยด้วย สัตว์เยอะมาก คนก็เยอะมากนะครับ ช่วงนี้ คลิปนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบเรื่อยเปื่อยนะ เราก็จะเดินไปเรื่อย เพราะว่าแบบอยากมาเดินแบบสบายๆ แล้วเราก็ดูสัตว์ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่มีงูหลากหลายชนิดเลย ตุ๊กแกหางอ้วน นี่ก็เป็นบ้านสัตว์ประหลาดนะทุกคน บ้านสัตว์ประหลาดก็จะมีงูบอลไพทอนเยอะมาก นี่นะครับ สีและราคาตามนี้เลยนะ นี่หนูไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ก็ก็จะมาเดินเล่นเฉยๆนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบ้างว่ามีอะไรขายบ้างช่วงนี้ อยากเลี้ยงเหมือนกันนะ แต่ว่าเรายังไม่ค่อยถูกใจเวลาโตแล้วนะครับ เพราะจะตัวใหญ่เหมือนกัน ชอบ corn snake มากกว่า นี่เราก็ดูเอาความสวยงามแล้วกันนะครับ แต่ไม่แน่อนาคตอาจจะเลี้ยงก็ได้ นี่ก็เป็นฝั่งตรงข้ามของร้านเมื่อกี้นะครับ ร้านบ้านสัตว์ประหลาดก็จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ อืม ก็สุคาต้าที่เห็นเยอะๆเลยนะ มีเต่าสุคาต้าเยอะมาก ชอบไอเดียตรงนี้จังเลยอะแมงมุม เดี๋ยวต้องหาทำอะไรแบบนี้บ้างแล้วล่ะ อันนี้มดนะครับ มดตัวใหญ่มาก โดนกัดคงจะเจ็บน่าดู แต่เขาจัดน่ารักดีนะครับทุกคน นี่เลยเป็นไอเดียเลย เดี๋ยวจะเอาไปทำกับแมงมุมของเราบ้าง สวยดีเนาะ นี่คล้ายๆของเราเลย แต่ว่าของหนุ่ยน่าจะเป็น ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ก็เป็นกิ้งก่าสุคาต้า นี่เจอเจอแบบเยอะมากๆเลยทุกคน คล้ายๆ Prairie Dog เลย แต่อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ นี่ไง ริชาร์ดสัน อันนี้เขาเขียนไว้อย่างนี้นะ ก็คล้ายๆ Prairie Dog ดี ก็เม่นแคระก็ยังมีขายอยู่นะครับ แล้วก็เจอบิลหรือเปล่าอ่ะ ใช่ปะ เจอบิลหรือแฟตเทลเมื่อกี้ แล้วก็ร้านประจำที่หนุ่ยชอบมานะ ก็คือร้าน The Frozen นะครับ ก็จะขายหนูแฮมสเตอร์ หนูแกสบี้นะ แต่วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราจะไม่ค่อยได้เดินเข้าไปตามร้านต่างๆนะ จะเดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะตั้งใจจะมาแค่ซื้ออาหารสัตว์นะ น้องกระตุย ถ้าห้องกว้างกว่านี้ก็อยากจะเลี้ยงนะทุกคน น้องน่ารักมาก แค่แต่แค่นี้ก็สัตว์เต็มห้องแล้วนะ อืม เราจะอดใจไม่ไหวจังเลยทุกคน อันนี้เป็นโซนใกล้ๆห้างนะครับ ก็จะมีร้านอยู่บ้างเล็กน้อย ใกล้ๆ เจ เจ มอลล์ นะ อยู่ข้างๆเลย ไก่ซิลกี้น่ารักจัง มีน้ำผึ้งขายด้วย มาเป็นลังเลยทุกคน ดูเจ้า เจ้าตัวน้อยนั่นสิ น่ารักมากเลย กลับบ้านด้วยกันไหม ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทุกคน เราก็มาเดินดูเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็ เราจะไม่ค่อยได้ถ่ายหน้าผู้คนนะครับ นี่ เบียร์ดากอนที่หนุ่ยซื้อหนุ่ยมาซื้อร้านนี้นะ แต่ตอนนี้ราคาที่ ราคาขึ้นหมดแล้วนะ ตอนนั้นเหมือนเขาน่าจะมาใหม่ๆ ราคาก็จะถูกกว่านี้ ตรงนี้ก็มีงูเหมือนกัน งูก็เยอะมากเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้เห็นแบบมีแทบทุกร้านเลย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วทุกคน น้องเหมียว สังเกตการถ่ายนะ เราจะพยายามไม่ถ่ายให้โดนคนเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นตรงกลางระหว่างทางเข้า ตรงที่เดินเข้าไปทางจตุจักรกับตลาดปลานะครับ ใกล้ๆกัน มีหมูอูดๆด้วย เต่าญี่ปุ่นช่วงนี้ก็ราคาตัว เอ่อ ตัวละร้อยนะครับทุกคน แล้วก็ เห็นแทบทุกร้านเลยขึ้นราคาหมดแล้วนะ ห้าสิบหกสิบ ไม่ค่อยมีนะ เต่าช่วงนี้ เกสบี้ แล้วก็กระต่ายก็มีหลายร้านเหมือนกันนะ นี้น่าจะเป็นหนูตะเภากับหนูขวัญ แฮมสเตอร์ก็เยอะมาก เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมาเนี่ย ได้เจอแบบสัตว์เยอะมากๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็นกก็ยังมีขายอยู่กันทั่วๆไปเลย วันนี้อาจจะถ่ายสบายไปหน่อยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพยายามแบบถ่ายให้แบบเฉพาะเจาะจงไปให้เห็นชัดๆกว่านี้นะครับ สุขต้าใหญ่มากอนาคตของเราต้องเท่านี้ ถ้าเท่านี้เราต้องย้ายกลับไปไว้พิษณุโลกแล้วล่ะ เอาไปให้พ่อแม่ช่วยเลี้ยง เพราะบ้านเรากว้าง เดี๋ยวคราวหลังถ้าน้องเริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเราไปทำบ้านให้น้องกันดีกว่า เพราะอยู่กรุงเทพเนี่ยห้องเรามันเล็ก น้องปลาก็เยอะมาก เราก็เดินเข้ามาตรงตลาดที่ขายปลาเยอะๆแล้วนะครับทุกคน นี่ก็ราคาปลาทองในช่วงนี้นะ ตู้ปลาก็เยอะมากทุกคน ใครที่แบบเริ่มอยู่ตัวกับการทำงาน เริ่มชินกับการที่แบบไปเรียนอย่างเงี้ยนะ น้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีเวลาบ้างก็มาเดินดูกันได้นะครับ แล้วก็เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็เพลิดเพลินดีนะทุกคน นี่เราสนใจร้านนี้ เดี๋ยวเราจะซื้อเด็กๆจากร้านนี้ไปไว้ในตู้ปลาของเรานะ เพราะตู้ปลาตอนเนี้ย ตู้ไม้น้ำอ่ะ ก็แบบ พยายามมากนะทุกคน หอยก็ตายหลายรอบ เดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีเลี้ยงให้ได้ นี่ ตรงนี้เต่าญี่ปุ่นจะถูกที่สุดคือ แปดสิบ บาทนะทุกคน น้องกบก็มีนะ สองร้อย กว่าบาท ปลาตัวเล็กๆเยอะมากทุกคน ปักเป้าเราก็ท้อมาก เพราะเราเลี้ยงไม่ ไม่ น่าจะ น่าจะไม่เลี้ยงอะไรที่เกี่ยวกับน้ำกร่อยน้ำทะเลแล้วล่ะ เราไม่เก่งจริงๆ นี่โซนนี้ก็ยังมีสุคาต้าให้เราเห็นนะ โหลปลาน่ารักน่ารักเยอะเลยนะทุกคน ไม่แน่อนาคตเรามาหาอะไรที่เลี้ยงในโหลได้กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะช้อปปิ้งไม้น้ำกลับไปบ้านสักนิดนึงนะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน